บอกสร้างอะไรไร้สาระ เอาไว้ให้คอกกี้ใส่เอาเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์มีประโยชน์กว่าแต่เปิดรับบริจาคสมทบแล้วมึงรู้เนี่ยกูไม่ได้ทำ มึงมันโง่ไง กูทำทุกอย่างทองบริจาค1 กิโลกูก็ทำโรงพยาบาลกูก็จะทำ วันนี้รองผอ.โรงพยาบาลราชวิถีเข้ามาคุยกับกูเอง มึงมันโง่ไง โง่และอยากอวดฉลาดกูสามารถทำได้ทุกอย่างก่อสร้างกูก็ก่อสร้างได้แล้วกูก่อสร้างเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งไม่มีประโยชน์กูไม่สร้างไง ทำไมการก่อการสร้างถึงทำไม่ได้กูไม่ได้ห้ามมึงสร้างหรือกูไม่ได้บอกว่าห้ามสร้างนี่หรือกูไม่ได้พูดว่าอย่าไปสร้างกูพูดว่าอะไรสิ่งก่อสร้างที่เกินกว่าความจำเป็นอย่าไปสร้าง สร้างให้มันใหญ่โตโอโถงไปจะไม่เกิดประโยชน์สร้างทำไมแต่ถ้ามันเกิดประโยชน์มึงสร้างไปเลย สิ่งที่กูพูดคือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์สิ่งที่เกินกว่าความจำเป็น และสิ่งที่กูทำมันเกินความจำเป็นตัวไหนมันอยู่ในความจำเป็น และกูก็เตรียมจะตัวจะทำโรงพยาบาลมึงเตรียมตัวได้เลยอย่าลืมบริจาคนะ ช่วยบริจาคด้วยจ้าอย่าดีแต่ปากมึงอะมาบริจาคด้วยนะ
มีเชียงใหม่ก็มีขอมาเหมือนกันครับเป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาลต้องใจเย็นต้องรอสักพิษหนึ่ง
ครับ
แล้วคุณด่าเขาทำไมครับกูก็ต้องด่าสิก็กูด่าในสิ่งที่เกินความจำเป็นไง มึงไม่ได้แหกหูแหกตาฟังเลยเหรอ กูถามจริงๆนะสมองมึงทำจากกะลามะพร้าวเหรอ มึงถึงแยกแยะคำพูดคนไม่เป็นเอาไปเหมารวมทั้งหมดกูถามแค่นี้เลยไม่รู้จักคำว่าวินิจพิจารณาเหรอตอบสิคำว่าพิจารณาเนี่ย พิจารณาไม่เป็นกูพูดว่าเกินกว่าความจำเป็น อะไรที่จำเป็นมึงก็สร้างไปสิกุฏิวิหารศาลาโรงธรรมเจดีย์ มึงสร้างได้หมดถ้ามึงจำเป็นต้องสร้างอ่ะสร้างไปสิแต่สิ่งที่มึงสร้างแล้วไปทิ้งให้นกให้หมามันขี้ให้นกมันเยี่ยวมึงจะไปทำทำไมล่ะ มันเกินสร้างให้พอดีสิ อะไรไม่มีก็สร้างไปอะไรมีแล้วมึงจะไปสร้างเพิ่มทำไมกูเห็นมีแล้วก็ยังสร้างเพิ่ม
เอายากไหม
วัดป่านาคำน้อยเขายังไม่มีเจดีย์เขาเลยสร้างเจดีย์เพราะไม่มี และเวลาเขาทำเจดีย์ทุกครั้งที่เขาทำเกิดประโยชน์มากมายในการเผยแผ่พระศาสนา เนี่ยความโง่ ไปคุยกับขี้มึงอะไม่ต้องมาคุยกับกูนะกูไม่ใช่ขี้
คุยลากโง่
เสียเวลาคุยกับคนประเภทพวกมึงอะโง่และอวดฉลาด สร้างให้มันดิ้นกูชอบ กูจะทำทำไมกูกลืนน้ำลายตัวเองมามันเป็นปัญหาเหรอกูกลืนประจำนะกูบอกให้มากูกลืนให้ดู กูกลืนใหม่ก่อนเอาน้ำให้อาจารย์ขวดหนึ่ง เดี๋ยวกูจะกลืนน้ำลายตัวเองให้ดูนะอย่าเพิ่งไปไหนนะรอเดี๋ยวกูจะกลืนน้ำลายตัวเองให้ดู น้ำอยู่ไกล
ครับอยู่ไกล
น้ำหมด กูกลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้ในเวลานี้เดี๋ยวกูจะกลืนให้มึงดู ตั้งใจดูดีๆนะแล้วเอาไปตัดต่อลงด้วยว่ากูกลืนน้ำลายตัวเองเป็นยังไงพวกมึงชอบด่ากูไงว่ากลืนน้ำลายตัวเองเดี๋ยวกูจะกลืนให้ดูไม่เอาวันนั้นกลัวปากไม่ได้ น้ำหมด
มีไหม
ขอบคุณจ้า
มีพี่มี
นี่มึงดูกูกลืนน้ำลายตัวเองนะ
เดี๋ยวผมเอาให้พี่
นี่กลืนน้ำลายตัวเอง กลืนแล้วนะ แล้วก็ตัดเอาไปกูเอากูไปด่าด้วยกูกลืนน้ำลายตัวเองด่าอันนั้นด่าอันนี้แต่ตัวเองทำซะเอง ดูให้เป็นตัวอย่าง การกลืนน้ำลายแบบกูเป็นยังไงกลืนแล้วเกิดประโยชน์เป็นยังไงพวกมึงน่ะมาสันดานกลืนน้ำลายตัวเองแต่ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่โทษมีแต่ปัญญาอ่อนไร้สาระแต่กูกลืนน้ำลายตัวเองแล้วกูก่อประโยชน์กูจะกลืน ทำไมอ่ะ ทำไมถึงกลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้แล้วพวกมึงไม่กลืนน้ำลายตัวเองกันเหรอกูถามแค่เนี้ยมึงบ้วนน้ำลายทิ้งเหรอไหนตอบกูซิทำไมเวลามึงมีน้ำลายในปากแล้วมึงบ้วนใส่กระโถนเหรอเอากระโถนมาเดี๋ยวกูเอาให้ ใช่เปล่า มึงกลืนน้ำลายตัวเองกันเท่านั้นแหละใครบ้างไม่กลืนน้ำลายมึงยังชีวิตอยู่ยังไงคอไม่แห้งผากเหรอ ป่านนี้คลองเป็นทรายหมดแล้วมั้ง ไม่กลืนน้ำลายตัวเองอยู่ยังไงอะ ใช่หรือเปล่า โถ่เอ้ยกูก็นึกว่าจะแน่ ด่ากูนะด่าไม่เข้าหรอกกูบอกให้เพราะกูปั่น ด่ามากูปั่นกลับ มึงจะด่ายังไงเข้ากูไม่รับอะไรเท่านั้นแหละถ้ากูทำประโยชน์ได้กูไม่สนใจอะไรใครเท่านั้นอ่ะ ด่าไปเถอะ จะด่ากูยังไงเข้ากูถามแค่เนี้ย โอ้ย สิ่งที่สอนมันย้อนแย้งกันเองมากเลยยกตัวอย่างเช่น คำว่าที่มึงพูดว่าย้อนแย้งเช่น เฮ้ยไอคนชื่อเฮ้อเออเนี่ย มึงมาคุยกับกูใน TikTok มะเดี๋ยวกูให้มึงขึ้นไมค์เอาป่ะ แล้วมึงบอกกูหน่อยว่าอะไรย้อนแย้งกูสอนเรื่องไหนย้อนแย้งบ้าง ส่งมาให้ดูหน่อย ขึ้นไมค์ไหมเดี๋ยวกูจะเชิญมึงมา TikTok ดิมา TikTok แล้วแคปหน้าจอมาว่ามึงอ่ะใช้ชื่อ TikTok ว่าอะไรเดี๋ยวกูเชิญขึ้นไมค์ มาไหม กล้ามาหรือเปล่ามาพูดให้ฟังหน่อยว่าเรื่องไหนย้อนแย้ง คือเวลาใครจะด่ากูว่าต้องย้อนแย้งเนี่ยช่วยกรุณามาแสดงทัศนคติที่มึงพูดว่าย้อนแย้งเช่น มึงยกตัวอย่างคำที่กูสอน แล้วย้อนแย้งในเรื่องไหน บอกกูกูจะแก้ไขให้ ว่าย้อนแย้งยังไงถ้ามึงตอบกูได้กูจะแก้ไขกูจะขอโทษ มาไหม ทำไมไม่มา มาไหม
ต้องส่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูจากอันนี้ดีกว่าไม่ทัน เพจเหยื่อโจมตีอยู่ครับให้มันโจมตีไป พวกมึงพยายามไปปั่นๆให้มันโจมตีเยอะๆหน่อยนะ กูจะให้มันสำลอก สันดานมันออกมา เอาออกมาเยอะๆให้มันใส่ร้ายกูเยอะๆด้วยคำไม่จริง ใส่ร้ายมาเลย แล้วรับผลของการกระทำด้วย เพื่อนเพิ่งเลิกกับแฟนกำลังเศร้าค่ะอยากให้อาจารย์เมตตาช่วยดึงสติหน่อยค่ะ กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองจ้า กูมันไม่ได้มาถามกูเองกูไม่รู้จะดึงมันยังไงนะกูดึงมึงยังดึงยังไงอ่ะมันคนละคนน่ะ เวลาเราสวดมนต์เราเปิดบทสวดและเราขี่รถฟังไปด้วยนี่ถือว่าเราได้สวดมนต์ไหมคะ ไม่ได้สวดจ้า พุทธวจนะสอนเรื่องสร้างเจดีย์ไหมแหมเลอะเทอะสอนจ้า
หมายถึงฝากผม
สอนจ้ามึงอ่านหนังสือบ้างนะ
แหลมครับ
อ่านหนังสือบ้างจ้าพุทธวจนะไม่มีเหรอเรื่องสร้างเจดีย์มึงไปอ่านไปแหกตาอ่านหน่อยนะ อ่านจบจริงปะเนี่ยก่อนมึงจะมาเถียงคนอื่นเขาว่าอ่านหนังสือหน่อย
ต้องเรียนแจ้งก่อนว่า
มึงไม่อ่านหนังสือ
เราไม่ได้
อ่านหนังสือ
การอื่นมา
พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องการสร้างเจดีย์พุทธวจนะก็มีเป็นพระสูตร
อาจารย์อีกหนึ่งที่อาจารย์ จะตัดสินใจ กับแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้อาจารย์มา สิงหาคม
ความโง่คนไม่ศึกษาแต่อยากเถียงมึงเก็ตป่ะ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็น
คือมึงไม่รู้สึกตลกตัวเองเฮ้ยกูถามจริงๆมึงเข้ามาทุกวันนะมึงไม่รู้สึกอายบ้างเหรอวะ ถามจริงๆนะมึงไม่รู้สึกแบบเขิน อายที่แบบโชว์ความโง่หลาตัวเองออกมา พยายามจะเถียงเขาพยายามจะปั่นเขาแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะมึงไม่รู้สึกอายในความโง่ของตัวเองบ้างเหรอวะกูถามแค่เนี้ย ไม่อายเหรอกูยังอายแทนมึงเลยอ่ะอายเธอ นี่กูแทบจะหลบแผ่นดินหนีเนี่ยคือแบบ กูจะหลบแทนกูจะเอาอะไรมา คุมหัวตัวกูเองดีเนี่ยเดี๋ยวกูหาอะไรคุมหัวก่อน
แจ้งอาจารย์
กระโถนได้ไหม
ค่อนข้างมัน
กูเอากระโถนคุมหัวกระบาลตัวเองเนี่ยหลบหน่อยแล้วกันกูหลบหน่อยกูหลบแทนมึงก็ได้เดี๋ยวกูเอาผ้าคลุมไว้ อ่ะกูหลบแล้ว กูอายจังเลยกูอายแทนมึงกูสงสารมึงเดี๋ยวกูปิดหัวกระบาลกูไว้ให้ก็ได้อ่ะ
ไลน์ผมเอาไว้แล้วส่งแบบ
สงสารจังเลยกูคุมไว้ให้นะ ทดแทนความแบบความประจานความโง่ตัวเองอ่ะมึงแบบ
เขาอยากจะแบบ
อายอ่ะ
ให้พี่ไปช่วยโปรโมท GAD
กูอายแทนเดี๋ยวกูคุมไว้ให้ไม่เป็นไรใจเย็น
เขาก็จะเป็น
กูสงสารอ่ะ สงสารสงสาร คนอะไร มันจะเอาความโง่ตัวเองมาปอกเปลือกให้ชาวบ้านดูอย่างเงี้ยนะ มันไม่แบบ กูอายนะจริงๆเอาจริงกูอาย กูเขินเอาจริง คือกูอ่านคำถามเมื่อกี้นี่กูยังเขินแทนเลยอ่ะจริงๆกูเลยต้องคุมผ้าเลยกูอยู่ไม่ได้อ่ะกูอ่านคำถามเมื่อกี้ไปกูต้องคุมผ้าให้ตัวเองเลยอ่ะเขิน ขายขำอ่ะ การทำทานคืออะไรครับก็การให้ทานนี่ไงการให้การสละนี่แหละ ลูกชายหน้าเหมือนแม่จะไม่อาภัพจริงไหมคะ มันแล้วแต่สันดานไม่เกี่ยวกับหน้าเหมือนใคร พี่ชายผมเชื่อหมอดูเทวดา ลูกกอกไปคุยกับยมทูตได้จริงๆหรอครับพี่ชายผมงมงายพี่ชายไม่ได้งมงายพี่ชายปัญญาอ่อนจ้า อโหสิกรรมแล้วหมดเวรจริงไหมไม่หมดจ้า มันจะหมดได้ยังไงมึงมันเป็นผลของการกระทำ ถ้าแค่ขอโทษกันแล้วมันจบมึงก็ทำเร็วทำชั่วแล้วก็เดินไปขอโทษกันอย่างนั้นจบเหรอ คิดดีๆ V2 กำลังโพสต์ด่าฉ่ำเลยค่ะเอาเลยจ้าเต็มที่เลยจ้า V2 เอาให้เต็มที่เลยนะ ถ้ามั่นใจว่ารู้จริง เพราะถ้าไม่รู้จริงเนี่ยจะกลายเป็นหมิ่นประมาท เอาเลยจ้า ทำให้เต็มที่เลยนะ ใส่ร้ายเยอะๆ ขุดคุยเยอะๆ เอาเลย รีบๆทำนะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาให้ทำ รีบๆนะ มีใครไปจ้าเอ๋หน้าบ้าน อย่าตกใจนะจ๊ะ ถ้าเราไม่เชื่ออะไรเลยนอกจากการกระทำดีไหมครับ ไม่เข้าใจอ่ะไม่เชื่ออะไรเลยหมายความว่าอะไรอ่ะ ต้นโพเล็กๆหน้าบ้านถอนทิ้งได้ไหมคะเขาไม่กล้าถอนกันค่ะถอนไปเถอะถ้าไม่กล้าถอนก็บอกให้มันโตให้รากมันดันบ้านทิ้งไป พุทธพามีความเกี่ยวข้องกันไหมครับตอนนี้เหมือนปนกันหมดไม่เกี่ยวข้องจ้า ถ้าตายไม่ต้องมีสวดพระที่วัดได้ไหมเปลืองเผาได้เลยได้เลยจ้า แล้วมีคนก็ทำนี่มาให้กูดูสิ กูอยากทำขายไหมอ่ะแต่เขาบอกเขาจะทำขายอะนะ เขามาขออนุญาตเนี่ยเขาเอามาให้